กุ้งนึ่งนมสด ปีกไก่อบเหล้าแดง ตับกระทะร้อน แล้วก็ยำคะน้ากุ้งสด เนื้อสันฮ่องกงเด็ดๆไส้เทวดาที่ไม่มีที่ไหนมี
มีด้วย
ใช่ใช่ทุกอย่าง80หมด เป็นกับข้าวเป็นจานเลยพี่นายแกะคือพ่อ
โอ้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่อะ
ใช่ก็คือต้องก่อนเที่ยง ถ้าหลังเที่ยงบางทีลูกค้าเต็มมันไม่มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็คือกับข้าวหมด ก็ประมาณบางทีถึง30คัน เห็นพวกฝั่งนู้นเด็กปั๊มเขาบอกอะนะ ยาว
โอ้โห ในกรุงเทพรังสิตและอ่างทองสุพรรณลพบุรีราชบุรีบางคนจะพาเพื่อนมาเลี้ยงไม่กล้าลงจากรถอะเพื่อนบอกโอ้โหมึงเอาพากูมาร้านอย่างนี้ <laughs> นึกว่าร้านลาบร้านอะไรวะ
ไอ้ป้ายอ่ะ ที่มีใบเล่อ่ะป้ายนะ30 ปีโดนรถชนเขาก็เลยทำป้ายใหม่ร้านเนื้อชัวร์นายแกะ
มหาราชไม่เคยมา เป็นอำเภอหนึ่งในอยุธยาที่เราไม่เคยมารีวิวร้านเนี้ย เดี๋ยววันนี้เรามาชิมร้านนายแกะดูเนาะ เป็นอีกร้านหนึ่งอ่ะที่จะต้องมาโดน
ป้ายนี้ประมาณเกือบ30 ปีได้ ร้านนี้ตอนเปิดปี 46 แต่ถ้าอยู่ฝั่งนู้นตั้งแต่ปีประมาณ3 37 38 ถ้าเปิดร้านครั้งแรกเลยจริงๆก็ประมาณปี 32นายแกะคือพ่อ อยู่สบายดีเตรียมของอยู่เนอะพ่อเป็นคนเตรียมของอยู่ คนทำเป็นน้องชาย
โอ้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่อะ <laughs> ฮะอ๋อเดี๋ยวลูกชายช่วย ลูกชายยังไม่มา ก็ช่วยกัน ผมอยู่เขียงเขาก็ทะ อันนี้รุ่นพี่ <laughs> ช่วยกันช่วยกันค่ะ
ที่นี่มาก็จะเป็นเนื้อสันฮ่องกง กุ้งนึ่งนมสด จะเป็นเมนูเด็กๆหน่อย แล้วก็ปีกไก่อบเหล้าแดง แล้วก็ยำคะน้ากุ้งสด ไส้เทวดาจะเป็นไส้หมูทอดกรอบที่ไม่มีที่ไหนมีแถวนี้ ตับกระทะร้อนเด็ดๆราคาก็เริ่มต้นที่
มีว่า
80 บาท ถ้าเป็นปลาทับทิมตัวละ 180 ปลาหมอเริ่มต้นที่ 120 ก็ขายราคากันเองจะได้อยู่ได้นานๆ ใช่ใช่ทุกอย่าง 80 หมด เป็นกับข้าวเป็นจานเลยพี่ ก็เดี๋ยวทำให้ก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวเผื่อลูกค้ามา เพราะว่ามีจองไว้ 11 โมง 6 คน ตับกระทะกุ้งนึ่งเนื้อสันยำคะน้าไส้เทวดาปีกไก่
ใส่ถุงใช่ไหมทำเลยนะ
ถ้ามาหลังเที่ยงนี้แทบจะหมดทาง
ใช่ใช่ <laughs> ถ้าเป็นวันหยุดคือลูกค้าจะมาเยอะแล้วจะมาจองคิวไว้คือสั่งโต๊ะล่วงหน้าก็คือจะหมด
ทำไมอ่ะ
เพราะกับข้าวเราจะซื้อของวันต่อวัน ใช่ต้องคือต้องก่อนเที่ยง คือถ้าหลังเที่ยงบางทีลูกค้าเต็มแล้วลูกค้าไม่ได้มันไม่มีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็คือกับข้าวหมด ก็ประมาณบางทีถึง30คันเห็นพวกฝั่งนู้นเด็กปั๊มเขาบอกอะนะ
ยาวเลย
ยาวยาว
โอ้โห ในกรุงเทพรังสิตและอ่างทองสุพรรณ ลพบุรี ราชบุรีก็เอามาแล้วแวกนี้
อยู่ที่ตำบลมหาราชอำเภอมหาราช ตรงข้ามปั๊มเชลมา ก็เส้นสายบางปะหันลพบุรี เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2ทุกวันค่ะ อ๋อ ปกติส่วนมากลูกค้าโทรมาจองอะค่ะ เบอร์ก็จะเป็นเบอร์ 088 671 9012
ส่วนมากเขาจะมองฝั่งนู้นเนี่ยมองแต่ปั๊มนี่เลยโรงพยาบาลมาหน่อยก็ถึงนี่แล้ว แต่นี่ทางเข้ามหาราชคนไม่ค่อยรู้จัก มันไม่มีป้ายใหญ่ๆนะตรงสายเอเชียนะ บางคนจะพาเพื่อนมาเลี้ยงไม่กล้าลงจากรถอะเพื่อนบอกโอ้โหมึงพากูมาร้านอย่างนี้ <laughs> นึกว่าร้านลาบร้านอะไรวะ
ร้านอาหารนายแกะมหาราช